สังคมไทยเนี่ยเราได้ยินคำว่าประชานิยมกันบ่อยมากเหลือเกิน
อืม
แล้วก็แต่ละคนก็มาในหลายความหมายทั้งมาในภาพของปีศาจบ้างมาในภาพของการช่วยเหลือประชาชนบ้างทีนี้เนี่ยอยากจะทราบว่าความหมายหรือคำนิยามของคำว่าประชานิยมเนี่ยพี่พักช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเป็นมายังไง
อืม อืม ค่ะคือคือจริงๆไอ้คำว่าประชานิยมที่เราแปลมาจาก populism เนี่ยมันจริง มันเป็นคำที่ถ้าถ้าพูดพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นคำที่มีความชัดเจนในตัวเองนะคะเพราะว่าคำนี้เนี่ยถ้าโดยความหมายที่คล้ายๆว่าเป็นทางการอย่างเช่นในเอ่อ dictionary ของ Cambridge อย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่า มันหมายความถึงแนวแนวคิดทางการเมืองที่สะท้อนถึงความต้องการที่แท้จริงของประชาชน นะคะแล้วก็บางความหมายที่เขาแปลกันก็คือแปลว่าเป็นแนวความคิดทางการเมืองที่คิดว่าประชาชนเนี่ยแก้ปัญหาได้ดีกว่าชนชั้นนำประชาชนควรจะมีบทบาทในการ
อืม
ปกครองตัวเองมากกว่าให้อภิสิทธิชนมาปกครองคือความหมายแบบนี้ถ้าถ้าเราฟังแล้วเนี่ยมันจะเห็นว่ามันกว้างมากๆเลย
อืม อืม
มันกว้างมากเลยอะไรๆก็เป็นประชานิยมได้
อืม
ระบอบประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมก็เป็นประชานิยมได้ใช่ไหมคะ
อืม
ขบวนการชาตินิยมก็เป็นประชานิยมได้
อืม
ทีนี้เวลาในในคำนี้เวลาเขาใช้คำว่าประชานิยมเนี่ย เอ่อมันก็เลยกลายเป็นประชานิยมเป็นได้ทั้งซ้ายทั้งขวา นะคะอย่างในอเมริกาเนี่ยสมัยก่อนยุคประมาณ ศตวรรษที่สิบเก้าประมาณศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ยคือคือก่อนที่จะมีพรรคเดโมแครตพรรค ริพับลิกันเนี่ยก็มีพรรค Populist Party นะซึ่งเป็นพรรคที่มีแนวนโยบายในเชิงที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของ แรงงานกับเกษตรกรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นก็ถือว่าเป็นพรรคประชานิยมนะคะถ้า
อืม
ขบวนการแรงงานหรือขบวนการของเกษตรกรเนี่ย ก็ถือเป็นประชานิยมก็เรียกกันว่าประชานิยมนะ ขบวนการชาตินิยมบางทีก็ถูกเรียกว่าประชานิยม ขบวนการสิทธิพลเมืองของอเมริกาซึ่งเป็นการเรียกร้องสิทธิให้คนผิวดำก็ถือว่าเป็นประชานิยม แล้วก็มีคนบอกว่ากระบวนการ ฟาสซิสต์นาซีก็เป็นประชานิยมเพราะฉะนั้นคำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราสังเกตว่า คำเหล่านี้เนี่ยถ้าหากว่าอธิบายได้ทุกอย่างไปหมดเนี่ย มันแปลว่าเป็นคำที่ที่คลุมเครือมากอะ
อืม
แล้วมันมันไม่ได้มี เอ่อไม่ได้มีมีความหมายที่ตายตัวแน่นอนซึ่งบางครั้งเนี่ยการที่เอามาใช้เรียกอะไรกันง่ายๆเนี่ย มันก็เลยทำให้เกิดความสับสนขึ้นมาแล้วนอกจากนี้เนี่ย พอเราในเมืองไทยเราใช้คำว่าประชานิยมเนี่ยไปผูกพันอยู่กับการใช้แนวนโยบายในระบบอุปถัมภ์
อืม
นะคะระบบอุปถัมภ์เนี่ย เรากลับกลายเป็นว่า มันทำให้เกิดความคิดว่าระบบอุปถัมภ์ทางการเมืองที่ใช้วิธีการแจกหรือว่าวิธีการให้แลกกับเสียงทางการเมืองเนี่ย
อืม
มันแล้วเรียกมันว่าประชานิยมทั้งที่จริงๆโดยส่วนใหญ่เขาเรียกกันว่าระบบอุปถัมภ์
อื
มันก็เลยกลายเป็นมองว่า ประชานิยมก็เลยไปผูกพันกับความเชื่อว่าประชาชนโง่ ประชาชนถูกหลอก ประชาชนซื้อเสียงได้อะไรอย่างนี้ไป ซึ่งเป็นการ สร้างความหมายที่ที่เป็นคล้ายๆวาทกรรมทางการเมืองที่เอามาใช้เป็นผลประโยชน์ทางการเมืองในการ ใส่ร้ายหรือว่าหรือว่าใช้ในการวิจารณ์หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะขยายความเกินจริง
อืม
ไปมากกว่าค่ะ
อืม ทีนี้กลับมาสู่ปัจจุบันตอนนี้เรามีรัฐบาลใหม่คือรัฐบาลยิ่งลักษณ์ใช่ไหมคะแล้วก็คิดว่านโยบายเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างไปจากก่อนหน้านี้ซึ่งก็มีเอ่อมีความมีแนวโน้มเป็นประชานิยมพอสมควรคิดว่าเอ่อนโยบายประชานิยมของยิ่งลักษณ์เนี่ยมีอะไรที่น่ากลัวหรือว่าน่าจับตามองเป็นพิเศษไหมคะ
อืม คือ โดยทั่วไปเนี่ยนะคะนโยนโยบายอย่างที่ระบบอุปถัมภ์ทางการเมืองอย่างนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมันจำเป็นจะต้องเกิดขึ้นในทุกประเทศที่มันมีความแตกต่างทางชนชั้นมากๆนะคะมีความช่องว่างเหลื่อมล้ำทางชนชั้นมากๆมันเป็นธรรมดาที่ในเมื่อประชาชนจำนวนหนึ่งเนี่ยและซึ่งเป็นส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
มันขาดบางอย่างมากๆนักการเมืองเนี่ยเขาก็ต้องเสนอว่าจะให้ใช่ไหมคะ
อืม
ซึ่งถ้าการให้ของเขาเนี่ย เอ่อมันมันสามารถที่จะมีผลดีทางเศรษฐกิจหรือกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาได้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดหรือเสียหายอะนะคะเพราะว่า เอ่อการที่ประชาชนไม่มีแล้วคุณไปให้อย่างเช่นเอ่อในเรื่องของการเรื่องสุขภาพนะเรื่องการศึกษา นะเรื่องเอ่อการคมนาคมขนส่งหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าไปให้นี่ก็ไม่ผิดนะเหมือนกับสมมุติว่ายิ่งลักษณ์เนี่ยนโยบายยิ่งลักษณ์หรือนโยบายทักษิณที่ผ่านมาไทยรักไทยจนถึงเพื่อไทยเนี่ย คือการให้บางอย่างเนี่ยพอพอเราให้อย่างไม่ว่ากองทุนหมู่บ้านหรือแท็บเล็ตหรืออะไรที่เราไปวิจารณ์ว่ามันเลวร้ายเนี่ย แล้วแล้วเวลาที่รัฐบาลเอ่ออย่างพวกหรือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยบอกว่าจะให้ ไอ้รถไฟฟ้ากับคนกรุงเทพเนี่ยคือคือมันต่างกันตรงไหน <laughs> มันก็เป็นการให้เหมือนกันเป็นการสัญญา ว่าจะให้เช่นเดียวกัน นะคะคือในใน ในโลกนี้ทุกระบอบประชาธิปไตยเมื่อที่พรรคการเมืองหาเสียงอ่ะมันต้องมีข้อสัญญาว่าจะให้บางอย่างทั้งนั้น
อืม
ไม่มีใครบอกว่าเขาจะมาเป็นรัฐบาลเฉยๆโดยไม่ทำอะไรเลย นะไม่มีนโยบายอะไรเลยเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้น ความน่ากลัวของของ มันไม่ได้น่ากลัวค่ะ
อืม
มันไม่ได้น่ากลัวอะไรส่วนส่วนความเอ่อความความหวาดกลัวในเรื่องวินัยทางการเงินการคลังที่คนชอบพูดถึงเนี่ย เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลบางประเภทเนี่ยมีวินัยทางการเงินการคลังน้อยกว่ารัฐบาลที่เราเรียกว่าประชานิยมด้วยซ้ำเช่นรัฐบาลทหาร นะคะเอ่อรัฐบาลทหารหรือว่า ระบอบทหารที่มีอิทธิพลมากๆในต่อการปกครองประเทศเนี่ยจริงๆแล้วสร้าง สร้างความไม่มีวินัยทางการเงินการคลังสูงกว่ารัฐบาลประชานิยมอีกเช่น งบประมาณทหารที่สูงมากๆนะ มันไม่เคยกระตุ้นเศรษฐกิจมันไม่กระตุ้นให้เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจแต่มันหายไปเฉยๆกับอาวุธ <coughs> กับการซื้ออาวุธหรือการทำสงครามที่ที่ไม่มีไม่มีผลได้อะไรขึ้นมากับประชาชน เช่นกรณีอย่างที่ รัฐ สหรัฐอเมริกามีปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้ก็เพราะว่างบประมาณจำนวนมากเนี่ยทุ่มเทไปใช้กับการทหารอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถ้าจะกลัวระบอบประชานิยมอย่างที่เรากลัวกันเนี่ยจริงๆกลัวกลัวระบอบทหารจะน่ากลัวกว่านะคะ